สวัสดีครับ เสาร์วันเสาร์ที่ห้า ก่อนกลับไปลุยงานอยู่กรุงเทพพามาเบิ่งนี่ก็ตะกะสามไว้เรียบร้อยครับ เป็นข้าวเหนียวดำ พัน พันพันพันอีหยัง ที่มันอ่อนๆ จำชื่อบ่ได้แต่มันอ่อนแต่เขาว่ามันอ่อนเขาพันนี่ใส่มาสองสามปีมีแต่คนเขาติดใจข้าวเหนียวดำ ฝั่งนี้ที่เป็น ข้าวมะลิกอขอสิบห้าครับ เป็นนาดำนะครับ ดำหมดเลยครับ เป็นนาดำนะครับ ที่นี่เห็ดนาดำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแป้ง เขา เขาเขาเหนียวดำเขากำมาเถอะบ้านเราเขาเอิ้นเขากำนี่ก็ลุกไปดำ แป้ง เหลืออยู่ครับพี่น้อง มันเหลือก็เลยว่า เอาอันนี้แหละ ลุกไว้บ่หมด เลยสามเอาแต่ตัวมันได้ เป็นนาดำนะครับเนาะ เป็นนาดำนะครับ แตกต่างกันนาดำ นี่นาดำนี่มาเบิ่งนาหวาน นี่สองแปลงตัวนี้หวาน นี่หวาน ตัวนี้หวานนะครับบ่ได้ดำ แตกต่างกันแห้งครับ ได้สามได้หยังกับ แตกต่างกันแห้งนะ ตัวนี้ก็เป็นกาที่เหลือ นี่เป็นกากาที่เหลือก็ที่ลก ลกออกสามต้ามันนะครับ ที่ลกออกสาม กาที่เหลือก็ที่ดี ให้ ทางบ้านเมียกับแม่เฒ่าเราก็ลก มันก็จะได้กลับไปเฮ็ดงานหยุดมาด้นล่ะหยุดมาเป็นอาทิตย์กว่าล่ะ ที่ให้เราลก ลก ออก เป็นนาดำ ตัวนี้หน้า หวาน ได้สามมาสามเอา ลองทดสอบแต่ตัวนี้ดำ ดำกับหวานนี่แตกต่างกันแห้งเลยครับ ดำนี่งามบัดนี้บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเด้ เป็นธรรมชาติ เห็นว่านี่ นี่ก็หวานนี่ก็ดำเห็นบ่นี่ แตกต่างสองแถวนี่ แปลงนี่ ยาวมานี่สีดำ นี่ ข้าวเหนียวดำงานนี่ไร่หนึ่งครับ เต็มเต็มเลยนี่ดำหมดเลยนี่ แปลงนี้ โอ้ สุดไปเลย ถ้ารอเบิ่งผลผลิตมันสิได้บ่ แต่ว่าเอาปลาตะเพียนลงปล่อยสามถุง จักหายไปไสหมด ว่านดำสามบงหอยเชอรี่กินบอนนั่นน่ะ กับอีก แปลงหนึ่งอยู่ ในบ้าน ตัวนั้นก็ดำ พวกพ่วมสูบน้ำออกมื้อนั้นแหละ สูบน้ำออกแล้วก็ดำ มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศสดชื่นฟ้าครึมๆคือสิมีฝน โอ้ยสูดบรรยากาศลึกๆโอ้ยแม่นอากาศมันเย็นดี แต่แม่นบ่มีหนี้บ่มีสินก็สิหลบมาอยู่บ้านนี่แหละครับ หนี้สินมันหลายโพดโอ้ยเนาะ เป็นกำลังใจให้ ผู้เฮ็ดการเฮ็ดงานเด้อครับ โอ้ผ้าแหม ท้องนาก็เขียวขจียามเช้า จะไห้นั่นต้นนั้นก็บ้านในหมู่บ้าน ผมก็ออกมาอยู่ทุ่งอยู่บ้านสวนเลี้ยงควาย ปลูก บักม่วง ปลูกผัก ผมปลูกต้นยางนาไว้ สวยๆครับแต่ว่างามอีหลีเขาหน้าดำ ต้นยางนา สามต้น ปลูกสามต้น เดี๋ยวนี้ ปลูกต้นยูง ปลูกต้นยูงไว้ ห้าต้น รอด รอดต้นเดียว ต้นนั้นก็สิรอดบ่บุนั่น ต้นยูง มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าโอ้ยจะแม่นอากาศมันดีแฮง นี่ก็เกี่ยวออก ให้ควายหญ้าโอ้ยนี่ควายบ่ได้อึดครับ บักม่วงมื้อนี้ ม่วงเบา ม่วงเบาใต้ พวกตัวนั้นพวกเขียวเสวย เขียวเสวยฟ้าลั่นก็ได้กินไปหลายเทื่อแล้ว ฝนตกมาถือกิน ขี้ควายคือสมัยตะกี้โอ้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา อืม ม่วง โอเค ได้กินหลายเทื่อแล้วครับ วันนี้ ม่วงฟ้าลั่น ใหญ่นำก็บ่ทัน อืม กำลัง ปรุงยอดกำลังปรุงยอดออกใหม่ครับ กำลังปรุงยอดโอ้เงา โอ้ย มาจากใดนี่ พี่น้อง ไอ้ ยา บ่บอกบ่บอกมาได้จังใดนี่ ลงมาได้จังใด ว้าวพี่แหลม พี่แหลม บักม่วงฟ้าลั่นเรือมาได้จังใดนี่ ว้ายเสร็จสันแล้วเนี่ย กำลังปรุงยอดใหม่แตกยอดใหม่งามๆถือฝนมาเบิ่งติล่ะ โอ้ย มันเหลือได้จังใดวะ มันหลุดตาคนได้จังใดวะ เว้ย นี่ก็ฟ้าลั่นต้นหนึ่งอยู่นี่ ก็ฟ้าลั่น อืม ต้นนี้สิเหลือบ่กำลังแตกยอดใหม่กัน ต้นนี้นี่แมงกินหมด บ่ได้อยู่บ้านมีแต่น้องน้องมาเด็ดเอาไปต้ม บ่เหลือ <laughs> นี่กำลังแตกยอดใหม่งามๆเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้แน่เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปใหม่ๆ อืมไปสวัสดีครับ